สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TAN ครับผม ปีนี้ครับทาง Hi-Shield เนี่ยก็มาเหมือนเดิมนะครับ ส่งเป็น box set ของ iPhone ประจำปีนะครับผมมาให้ผมได้รีวิวนะครับ ได้ใช้งานแล้วลองรีวิวนะครับผม ปีนี้ก็เป็น box set สำหรับ iPhone 16 Series แน่นอนครับ แล้วก็หลักๆเลยเนี่ย ตัวผลิตภัณฑ์ที่รีวิวในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นของ iPhone 16 Pro ตัวนี้ครับผม โอเคครับ ปกติเนี่ย Hi-Shield ขาย Accessories แยกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยส่งมาเป็น box set เลย คือสินค้าของ Hi-Shield เนี่ยซื้อเป็นเซตซื้อเป็นกล่องมันราคาถูกกว่านะครับ รวมๆแล้วถูกกว่าเนาะเขาก็เลยอยากจะให้ช่วยแบบเหมือนรีวิวให้ดูหน่อยว่าซื้อกล่องหนึ่งไปเนี่ยราคาประมาณนี้มันคุ้มค่ามากขึ้นกว่าซื้อเดี่ยวหรือเปล่า แล้วมันคุ้มค่ากับราคากล่องไหมนะครับผมก็วันนี้ก็มารีวิว box set ตัวนี้ก็ disclaimer เลยนะครับ รีวิวนี้สินค้าตัว Hi-Shield Boxset ของ iPhone 16 Series เนี่ยก็ถูกจัดส่งมาโดย Hi-Shield นะครับ แล้วก็ทาง Hi-Shield ก็ทำการจ้างให้เปิดกล้องคลิปวิดีโอตัวรีวิวตัวนี้ขึ้นมานะครับผมก็เป็นสปอนเซอร์รีวิวนะครับขอบคุณทาง Hi-Shield ด้วยครับผม แต่ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปสำหรับสปอนเซอร์รีวิวก็คือทุกอย่างที่เป็นความคิดเห็นในด้านการใช้งานนะครับก็คือออกมาจากปากผมเองทั้งหมด แล้วก็ออกมาจากความคิดของผมเองทั้งหมดนะครับผมไม่ได้มีสคริปต์ในส่วนนี้มาแต่อย่างใดนะครับทาง Hi-Shield จะมีส่วนร่วมได้แค่ในเรื่องการแบบต้องการบอก message กับคนดูนะครับผมจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรื่องความคิดเห็นกับ Product นะครับก็อันนี้เป็น disclaimer ที่วางไว้ชัดเจนเนาะโอเคครับ box set เมื่อสักครู่เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใช้โค้ดลดของผม ซึ่งเดี๋ยวใส่ไว้ให้ description นะครับก็จะลดไปอีก ร้อย บาท ตามช่องทางที่ทาง Hi-Shield กำหนด box set ที่ Hi-Shield ส่งมาให้ผมในปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็เหมือนเดิมมีตัวกันรอยกล้องนะครับมีตัวเคสแล้วก็มีตัวกระจกกันรอย ทรี ดี Triple Strong Max ตัวนี้ แล้วก็มีของแถมพิเศษนะครับ ปีนี้ของแถมพิเศษจะเป็นตัว wallet ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวกระเป๋าตังค์ MagSafe ที่ติดหลังเครื่องได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ติดลงไปหลังเครื่องแล้วก็กาวมาเป็นกระเป๋าตังค์ได้นะครับ เป็นขาตั้งได้ โอเคครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย ตอนนี้ iPhone 16 Pro ตัวเนี้ยสี Desert Titanium ตัวเนี้ยนะครับผมก็คือใส่ accessories ทั้ง สาม อย่างทาง Hi-Shield เนี่ยแล้วผมเอาลองไปใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ สี่ วันละนะก็วันนี้มาให้ verdict review กับทั้ง สาม อย่างกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างควรซื้อหรือเปล่า ราคา สาม ตัวรวมกัน พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โอเคไหมนะ โอเคครับ งั้นเราเริ่มกันที่ตัวเลนส์กล้องกันเลนส์กล้องตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สามารถทดสอบได้ง่ายสุดแล้วล่ะว่ามันดีหรือไม่ดีนะ ผมบอกเสมอนะครับว่าเวลาซื้อโทรศัพท์ที่แบบมีดีไซน์กล้องแยกเป็นเม็ดๆแบบนี้แบบ iPhone เนี่ยการติดกระจกกันรอยกล้องเป็นสิ่งที่โอเคควรทำนะครับ แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำเช่นเดียวกับในกรณีนี้นะครับก็คือไม่ได้ต้องทำแต่ว่าถ้าทำก็ดีกว่า ลองคิดสภาพนะครับใช้โทรศัพท์ iPhone สิ่งที่นูนออกมามากที่สุดจากตัวเครื่องก็คือกล้อง ต่อให้คุณใส่เคส แต่สิ่งที่ expose จากเคสและนูนออกมามากที่สุดก็คือกล้อง ยังมีปัญหาเรื่อง oleophobic coating บนตัวกล้อง ถ้าลอกขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เช็ดยาก พอเช็ดยากก็ถ่ายรูปแล้วก็เบลอแล้วก็มัวอีก ถ้าใช้กันรอยกล้อง ถ้า oleophobic มันหมดไปก็แค่เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ใช้งานได้ต่อไปเรื่อยๆ คือผมมองไม่เห็นเหตุผลที่จะไม่ติดนอกจากว่าจะกังวลเรื่องคุณภาพมันจะลดไหมใช่ไหมโอเคครับกันรอยกล้องทุกชนิดเนี่ยผมบอกตรงนี้เลยว่าคุณภาพลดแน่นอนพันล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าลดขนาดไหนคืออีกเรื่องหนึ่งลดขนาดที่เราสามารถเห็นได้ในภาพถ่ายไหมคืออีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่ามันลดแน่นอนครับ ไม่มีทางที่คุณเอาแก้ว optics อีกชิ้นหนึ่งมาครอบลงบนหน้าเลนส์อยู่แล้วเนี่ย แล้วคุณภาพจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในสเกลที่มันมันสามารถ ออกมาเป็นผลลัพธ์ทางภาพถ่ายด้วยตามนุษย์ได้หรือเปล่า อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าซื้อแบรนด์พรีเมียมในตลาด แบรนด์ที่ได้รับการ Verify แล้วว่าใช้กระจกไม่ใช่พลาสติกอะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ปีนี้ผมได้มาเป็นแบบแยกเลนส์นะ แล้วก็ผมส่วนตัวจะชอบแบบแยกเลนส์มากกว่าแบบที่ครอบไปทั้งหมดนะครับ คือมันดูไม่เปลี่ยนลุคของโทรศัพท์มาก มันจัดการง่าย สมมติแตกเม็ดหนึ่งก็คือเปลี่ยนแค่เม็ดหนึ่งก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชุด แล้วก็ที่สำคัญคือตัดปัญหาเรื่องแฟลชกวนใจไปเลยนะครับ คือต่อให้บางทีเนี่ยตัวกันเลนส์กล้องแบบครอบเนี่ยมีแบบแถบดำตรงแฟลชเนาะ แต่ว่าบางทีถ่ายแล้วความฟุ้งกระจายของแฟลชมันก็ยังไม่เหมือนกับไม่ได้ใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เกิดขึ้นกับการใช้เลนส์กล้องเป็นแบบแยกชิ้น เพราะฉะนั้นผมจะ prefer แบบแยกชิ้นมากกว่านะครับ โอเค แกะกล่องเลนส์กล้องตัวนี้ออกมาเนี่ย ก็คือจะมีตัวเลนส์กล้อง สาม ตัว มีชุดทำความสะอาดนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจมากเลย แล้วก็งงว่าทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก็คือตัวเลนส์กล้อง สาม ตัวเนี่ยสามารถถูกติดตั้งได้เลยแบบวางไปครั้งเดียวแล้วก็ดึงออกมาด้วยการที่เขามี kit ติดตั้งให้เลยนะครับ ซึ่งไม่ว่ายี่ห้อไหนที่ผมใช้มาก่อนอันนี้ก็ยังไม่มี หรือมันมีแล้วในช่วงหลังๆ แต่ว่าผมไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตั้งแต่ใช้มายังไม่มีนะครับ ปีที่แล้วทาง Hi-Shield เองก็ไม่มีตรงนี้นะ ซึ่งสะดวกดีนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมบอกว่าข้อดีของการติดเลนส์กล้องที่มันเต็มทั้งหมดเนี่ยคือมันติดง่ายใช่ไหม ตอนเนี้ยเลนส์กล้องแยกชิ้นก็ติดง่ายพอกันแล้วครับ <laughs> ก็ถ้าเป็นของ Hi-Shield ก็คือติดง่ายกว่าชาวบ้านเขาเนาะ วัสดุกันเลนส์กล้องเนี่ยก็ยังเข้าใจว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ได้เป็นไทเทเนียมอลลอยแต่อย่างใด ซึ่งก็ไม่ได้แฟนซีที่สุด แล้วก็ไม่ได้เหมือนตัวเครื่องที่สุด แต่ว่าก็ ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร เออ คือไม่ไม่ได้แย่เลยนะ กระจกเนี่ยเขาโฆษณาว่าเป็นกระจก เก้า เอช นะครับ จริงๆ อย่าใช้ เก้า เอช เป็น scale of hardness เลย เพราะว่า H เนี่ยไม่ใช่ Mohs scale แต่เป็น scale ความแข็งของดินสอนะครับ ก็มันคือกระจก ถ้าเป็นกระจกก็คือแข็งที่ Mohs scale ระดับ ห้าถึงหก อันนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กันรอยขีดข่วนได้ดั่งปกติ กันตกได้ไหมก็ป้องกันหน้าเลนส์ได้ปกติ เรื่องคุณภาพภาพถ่ายเอาออกไปถ่ายมาแล้วก็ไม่รู้สึกเลย แล้วก็ไม่สามารถจะแยกได้ระหว่างว่าใบนี้ ใช้เลนส์กล้อง Hi-Shield หรือว่าใบนี้ไม่ใช้นะครับ ก็จริงๆอะผมทำคลิปไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกับแบรนด์เดียวกันกับแบรนด์ Hi-Shield หรือกับแบรนด์อื่นเนี่ย เพื่อแสดงให้เห็นแล้วว่าการเลนส์กล้องที่คุณภาพสูงเนี่ยไม่ได้ลดทอนคุณภาพในขณะที่ตามนุษย์สามารถมองเห็นได้ การทดสอบไปที่แสงน้อยคือคุณจะต้องการอะไรกับ iPhone ที่ flare มันแย่อยู่แล้วนะครับผมการใส่กันเลนส์กล้องไปมันไม่ได้ทำให้ flare แย่ลง แล้วก็ไม่ได้ทำให้ flare ดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรในด้านการใช้งาน แล้วก็ด้าน aesthetics แล้วก็ functionality การติดตั้ง installation ทุกอย่างผมโอเคให้ผ่านหมด จริงๆ แอบเซอร์ไพรส์ด้วยนิดนึงนะว่างานตัวเลนส์กล้องค่อนข้างดีกว่าที่คิดไว้พอสมควรนะครับ คิดไว้ว่างานมันจะ ก๋องแก๊งกว่านี้นิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือดีกว่าที่คิดไว้นะครับ ก็กันเลนส์กล้องตัวนี้ผม recommend ได้เลยให้ผ่านสบายๆ โอเคครับ ต่อมาเคสของทาง Hi-Shield นะครับ เคส Hybrid ที พี ยู พี ซี ตัวนี้ ซึ่งก็มาพร้อมกับ MagSafe นะครับ ก็ดูในจอเลย อันนี้คือสดๆเลยนะครับ ใช้มาประมาณ สี่ วันละนะ ก็ wear and tear ก็ไม่แย่นะครับ โอเค ผ่านสบายๆเลยละ สีตัวเครื่องก็ถูก transmit ออกมาใสดีนะครับ เหมือนกับปกติดีนะครับผม ก็คือเป็นเคสใสที่ทำหน้าที่ความเป็นเคสใสได้โอเคนั่นแหละ โอเคครับ เอาทุกอย่างไปเก็บก่อนเลย แล้วก็มาคุยกันว่าตัวเคสของทาง Hi-Shield เนี่ย จัดการเรื่อง Camera Control ยังไงนะครับ ก็ตามที่เห็นเลย เจาะรู ถามว่าผมคิดว่ามันจะดีกว่านี้ไหม ถ้าทำเป็น capacitive glass เลยก็คงจะดีกว่า อันนี้เป็นจุดเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่า เอ๊ะมันน่าจะเป็น capacitive glass ถ้าเป็นไปได้ แต่เมื่อดูราคารวมทุกอย่างใน box เสร็จแล้วก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงไม่สามารถลงทุน อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็เอามาขายในตัวเคสตัวนี้ได้นะครับผมก็เข้าใจได้แหละ แต่ว่าก็จะดีกว่าถ้ามี แล้วก็เป็นเรื่องเดียวเลยมั้งที่ผมอยากจะให้เคสตัวนี้ปรับปรุงนะครับผมก็คือเรื่อง capacitive glass กับตัว camera control แต่ว่าส่วนตัวแล้ว camera control ก็ใช้มาแค่แรกๆนะ พอหลังๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้อะนะครับ ก็ไม่ได้ติดอะไรในตรงนี้ เคสที่ผมใช้มาก่อนหน้านี้ที่เป็นเคสใสแบบหลังด้านนะครับผมก็ไม่ได้มีการทำ capacitive button ตรงนี้แต่อย่างใดนะ ผมก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็คิดว่ามันจะดีกว่าถ้ามันมี ตัวปุ่ม action button ตัวปุ่ม action button นะครับผมก็คือมีนูนซิลิโคนออกมาปกตินะครับ ไม่ได้แหว่งลงไปแต่อย่างใดนะ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้ามีก็ดีกับเคสของ Hi-Shield ก็คือ ถ้ามีเวอร์ชั่นฝาหลังด้านก็จะดีมากๆเลยนะครับ ผมก็ฝากทาง Hi-Shield ด้วยถ้าปีหน้าทำแบบฝาหลังด้านใส่ออกมาเนี่ยก็คิดว่าอาจจะขายดีขึ้นนะ เพราะว่าสีของ iPhone เนี่ยก็เป็นแบบด้านกันหมดแล้วเนาะแล้วก็เคสแบบด้านเนี่ยเคสใสแบบด้านเนี่ยนะครับมันก็ทำให้รอยนิ้วมือเนี่ยมันขึ้นยาก แล้วก็ผมรู้สึกว่าสัมผัสส่วนตัวผมชอบสัมผัสพลาสติกแบบด้านมากกว่านะ คือก็จะมีบางคนแหละที่ใช้แบบใสแบบนี้ เพราะว่าจะเอาไว้ใส่รูปพูริกุระหรือว่าใส่แบบอะไรก็ตามอะโน้ตนะครับผมก็เข้าใจได้แต่ว่าถ้ามี option แบบด้านได้ก็จะเยี่ยมยอดมากๆครับผม โอเคครับเคส ที พี ยู เนี่ยทาง Hi-Shield เคลมว่าใช้ตัว ที พี ยู เกรดจากเยอรมนี ซึ่งก็เป็นวิธีการพูดว่ามันคุณภาพสูงแหละนะครับ เป็นการใช้ country of origin ในการโฆษณาเนาะ ซึ่งส่วนตัวจากที่ใช้งานของ iPhone สิบห้า Pro มาเกือบปีเต็มๆนะครับ สิบเอ็ด เดือนเนี่ย ก็ใช้เคส Hi-Shield สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดนะครับ ต่อให้จะมีเคสตัวอื่นก็ตาม แต่ว่าส่วนตัวผมก็จะชอบเคสใสที่เป็นแบบ Hybrid พี ซี ที พี ยู มากที่สุดนะ ก็จะได้ใช้พวกนั้นเนี่ยมากที่สุดในชีวิตประจำวัน แต่ก็จะมีบ้างที่เปลี่ยนไปใช้เคสแท้ซิลิโคนของ Apple หรือว่าเปลี่ยนไปใช้เคสจากผู้สนับสนุนรายอื่นที่ผ่านๆมานะครับผมที่เขาส่งมาให้ใช้ก็จะลองเอามาใช้บ้างเป็นครั้งเป็นคราว แต่ว่าหลักๆก็คือยืนพื้นเคสใสแบบไฮบริดนะครับ ก็สลับแบรนด์ไปเรื่อยๆนะครับผมปีนึงผ่านไปเนี่ยเคสของ iPhone สิบห้า Pro ของผมเนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ดูดีกว่า โอเคครับผมไปหาของ iPhone สิบห้า Pro แต่เจอของ iPhone สิบสี่ Pro ซะงั้นนะครับ อันนี้คือความใสที่ใช้งานผ่านไป ปีหนึ่งแล้วเอามาเก็บเพิ่มนะครับ เอามาเก็บเพิ่มอีกประมาณปีหนึ่งเนี่ยก็คือจะประมาณนี้มันก็ยังใสอยู่นะครับ ติดเหลืองแหละ แต่ติดเหลืองแบบน้อยมากๆนะครับผม ตอนนี้ผมเพิ่งสังเกตว่าเวอร์ชันสิบสี่ Pro เนี่ย อันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีการทำตัว Action Button เป็นนูนออกมานะครับ เป็นแบบเหมือนปุ่ม Camera Control ปัจจุบันเนี่ยแหละนะครับผม อันนี้ก็คือ wear and tear ของ ที พี ยู Grade ที่ทาง Hi-Shield เลือกใช้เนาะ เรื่อง wear and tear ความคงทนก็ประมาณนี้ ตัว fitting cutting อะไรต่างๆเนี่ยคือไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ แล้วก็ตัวเคส Hi-Shield ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเคสใสที่ไม่ได้หนาเกินไป และยังกันกระแทกอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ผ่านการทดสอบที่ตก หนึ่งจุดห้า เมตรมาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ตัว cutting fitting ต่างๆ เนี่ยก็ทำได้โอเคทุกอย่างนะครับผมก็มีแค่เรื่อง camera control แหละที่อยากให้มันเป็น capacitive button แต่ก็คงทำไม่ได้อะนะ MagSafe แม่เหล็กก็โอเคดีนะครับผมดูดติดได้โอเค อันนี้ก็ test กับกระเป๋าตังค์ของ Hi-Shield เองเนาะก็ไม่มีปัญหาอะไร ตัวเคสก็ประมาณนี้ โอเค ถ้าในราคาตัวของมันเดี่ยวๆเนี่ยที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ขึ้นกับโปรโมชั่นที่ได้นะ แต่ว่าก็ราคามันจะอยู่แถวๆประมาณนี้นะครับ คือผมว่าโอเค สมราคานะครับ ไม่ได้คุ้มค่ากว่าราคาอะไร แล้วก็ไม่ได้แย่กว่าราคานะครับ ผมว่าสมราคาดีเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างโอเค ถ้าอยากสนับสนุนของไทยก็จัดการได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ให้ผ่านเหมือนกันตัวเคสนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเคครับ ต่อมาคือสินค้าที่ทาง Hi-Shield เนี่ยมีชื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ก็คือกระจกนิรภัยหรือว่าฟิล์มกันรอยนั่นเองนะครับ ตัวปีนี้เนี่ย Hi-Shield ก็คือมีตัว HiShield ทรี ดี Triple Strong Max ที่แกร่งขึ้น สาม เท่าจากตัวเดิมมา ให้ได้ลองรีวิว ลองใช้งานลองรีวิวนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมมี Lifetime Warranty นะครับ มีบัตรรับประกันที่สามารถลงทะเบียนแล้วเสียเปลี่ยนใหม่ฟรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่ถงไม่ถามสุขภาพอะไรเลย ทุกปีเนี่ยฟิล์มของ Hi-Shield ที่เป็น ทรี ดี Triple Strong Max เนี่ย ก็จะอยู่ในเกรดฟิล์มที่ High End นะ ไม่ได้แพงที่สุด แต่ว่าก็อยู่ในจุดที่คนทั่วไปเรียกว่าแพงแล้วนะ ก็คือแบบเรียกว่าเป็นฟิล์มพรีเมียมได้เลยนะ ถ้าคิดซะว่ายังไงใช้เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วสักครั้งอะนะครับผม คือกระจกแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้งานสักปี สอง ปีแล้วมันจะไม่แบบมีสะกิดสะเก็ดอะไรเลย ก็คิดซะว่าราคากระจกมันคือราคาหาร สอง ต่อใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าคุณภาพมันก็ไม่ได้หาร สอง ตามราคาที่ผมอยากให้คิดแบบนั้นนะ จุดเด่นของฟิล์มกระจกตัว ทรี ดี Triple Strong Max เกือบทุกปีเนี่ยก็คือเคลมว่าแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม แล้วก็เรื่อง Lifetime Warranty นะครับ เรื่องฟิล์มมีคูปองติดตั้งฟรีตามร้านนะครับ อันนี้คือจุดเด่นหลักๆที่ผมเห็นนะ ปีนี้เนี่ย Hi-Shield เปลี่ยน approach ใหม่นะครับ เราไม่แถมละคูปองติดตั้งฟรี แต่เราแถม installation kit แบบเยี่ยมยอดไม้แทน ซึ่งผมว่าเทคโนโลยีตัวการทำฟิล์มกระจกกันรอยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการอบ oleophobic coating การเคลือบกันไฟฟ้าสถิต หรือว่าการทำตัวฟิล์มให้มันขอบถึงขอบ การใช้วัสดุกระจกที่คุณภาพค่อนข้างสูง ก็อย่างทาง ทรี ดี Triple Strong Max ตัวนี้เนี่ย ก็เคลมว่าใช้กระจกจากทาง Corning บริษัทที่ผลิต Gorilla Glass ในโทรศัพท์มือถือนั่นแหละ ผมว่าเรื่องวัสดุกระจกการทำเทคนิคอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ได้หนีกันเยอะแล้วในปีนี้นะครับ ฟิล์มที่รู้สึกว่าลื่นที่สุดกับฟิล์มที่รู้สึกว่าลื่นที่สุดรองลงมาเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มแยกไม่ออกแล้วจริงๆอะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ อย่างในยุคสัก สาม ปีที่แล้วเนี่ยเราหากระจกที่เคลือบ oleophobic มาไม่ดีเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายมากๆ แต่ว่าในปีนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกระจกราคาแพงหรือราคาถูกก็เคลือบ oleophobic มาเกือบหมดแล้ว มันสะท้อนให้เห็นว่าเทคโนโลยีการทำพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างแพร่หลาย แล้วก็มันเข้าถึงได้ง่ายมากๆกับหลายๆบริษัทแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกนะว่าฟิล์มร้อยหนึ่งเคลือบ oleophobic มาแล้วไถลื่นเหมือนกับฟิล์มราคาพันหนึ่งไม่ใกล้เคียงเลย แต่ว่า diminishing return เนี่ยหรือว่าการที่เราขึ้นไปราคาแพงกว่า เราขึ้นไปราคากระจกแบบพันเก้าแล้วกระจกราคาพันเก้ามันลื่นต่างกับพันสองมากๆเนี่ยไม่มีอีกแล้วใกล้เคียงกันแล้ว แต่ว่ากระจกราคาแบบสักพันหนึ่งพันสองเนี่ยลื่นต่างกับกระจกราคาร้อยหรือสองร้อยบาทแน่นอนจริงๆ ก็ถ้าใครอยากจะพรีเมียมสุดๆเลย Hi-Shield มีตัวแพงกว่านี้ครับ ลองหาในเว็บไซต์ได้เลย แต่ว่าตัวนี้ก็อยู่ในราคาระดับที่ผมว่าคนทั่วๆไปก็กัดฟันซื้อได้ เรื่องความคงทนเนี่ยผมคงไม่สามารถทดสอบให้ได้อย่างเห็นภาพแน่นอนนะครับ มีหลายๆที่ที่สามารถทดสอบเรื่องความคงทนให้ได้แล้วก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ แต่ว่าเมื่อผมลองแกะกล่องกระจกตัวนี้ออกมาครั้งแรกเนี่ย เราได้เจอกับตัวชุดติดตั้ง ผมก็ โอ้โอเค นี่มันคือชุดติดตั้งที่ อยู่ในระดับที่แบบ อืม มันใช้งานได้จริงๆ มันทำให้ง่ายขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบที่เป็นเฟรมวาง แล้วก็เป็นแค่ alignment kit อะผมไม่ได้เรียก installation kit นะอย่างนั้นนะ ผมเรียก alignment kit ครับ คือทุกอย่างเราก็ยังต้องทำ step เดิมหมด เราลอกตัวแผ่นฟิล์มกันด้านที่เป็น adhesive นะครับ แล้วก็วาง แล้วก็กด อันนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากทำให้บางทีมันเบี้ยวด้วยซ้ำแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยตัวฝุ่นมันเข้าไปหลบในมุมของตัวเฟรม แล้วก็ทำให้มันเข้าไปอยู่ในกระจก installation kit ตัวนี้ใช้งานง่ายดีแล้วก็มันเซอร์ไพรส์มากๆที่ผมติดออกมาแล้ว ไม่มีฝุ่นเม็ดใหญ่ที่ผมจะต้องเปิดกระจกขึ้นมาเพื่อยกออกเลยสักอัน คือส่วนตัวผมอะเป็นคนที่ ถ้าเราเห็นฝุ่นอะไรที่อยู่ในกระจกแล้วครั้งหนึ่งตอนติดเนี่ย เราจะเห็นไปตลอดเวลา แล้วมันจะรำคาญมากๆ มันจะต้องออกมาแก้งานทำอะไรให้มันแบบออกไปอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ แต่ว่ากับฟิล์ม Hi-Shield ตัวนี้ตอนติดตั้งเสร็จเนี่ยคือไม่มีเลยไอ้ฝุ่นเม็ดใหญ่ๆมีฝุ่นเม็ดเล็กๆที่ให้ผ่านได้ ถ้ามองระดับเกินสัก สอง คืบเนี่ยคือไม่เห็นแล้วนะครับ ตรงนี้ผมรับได้ คือมันเป็น kit ติดตั้งที่มันช่วยทั้งคู่จริงๆอ่ะ ตรงนี้เนี่ยคือมันพอจริงๆที่ทำให้ ผมว่าลิงก็ติดได้ เด็กอนุบาลสามก็ติดได้ ใครๆก็ติดได้ ถ้าอ่านภาษาไทยออกว่ามันต้องทำอะไรบ้าง ผมว่ามันดีมากจริงๆสำหรับคนที่ไม่มั่นใจใน skill การติดฟิล์มของตัวเองเลย step การติดตั้งเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตามที่ขึ้นใน insert เลย ก็เอาชุดติดตั้งมาแปะ แล้วก็ดึง แล้วก็รูดสักทีสองทีนึงก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อย ความลื่นก็หายห่วงสบายๆ กันรอยนิ้วมือก็หายห่วงสบายๆนะครับ คือเป็นสิ่งที่คุณจะคาดหวังเมื่อคุณซื้อฟิล์มกันรอยราคาหลักไปปลายร้อยถึงหลักต้นต้นพันแบบไม่มีที่ติอะไรเลย โอเค อาจจะมีสักอย่างหนึ่งที่ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ชอบฟิล์มกระจกกันรอยที่มันเป็นแบบเต็มจอทั้งหมดในโทรศัพท์ที่กระจกไม่ได้แบนราบแบบทั้งจอจริงๆนะครับ ก็คืออย่าง iPhone 16 Pro ก็จะโค้งที่ สองจุดห้า ดี ตรงขอบเล็กน้อยเนาะถ้าเป็นฟิล์มกระจกที่มีขอบดำแบบตัวนี้เนี่ยก็จะมีการบังตัวหนังสือตรงขอบจอแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวฟิล์มกันรอยมันไม่สามารถทำให้ขอบจอสีดำเนี่ยขอบฟิล์มสีดำเนี่ยมันพอดีเป๊ะกับตัวขอบจอจริงๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าตัวหนังสือเนี่ยมันก็จะกินเข้ามาในจอนิดหนึ่งนะครับ อย่าง Camera Control เนี่ยก็จะบังไอคอนบางตัวแบบสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะของไอคอนนะครับผมก็ตามที่โชว์ใน Insert เลยสำหรับผมถ้าอยู่ในระดับนี้ผมโอเค คือก็อยากให้มันแบบเห็นทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ในด้านเทคนิคการออกแบบนะครับ นอกจากใช้เป็นกระจกที่เป็นกาวน้ำเป็นกาวโลคานะครับผมกาว ยู วี อ่ะเออที่เรียกกันมาแต่ก็ยุ่งยากไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับสำหรับผมประมาณนี้ผมรับได้โอเคอยู่ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของฟิล์มกระจกราคาประมาณ High End นะในตลาดที่ผมรู้สึกว่าก็น่าจับตามองนะครับ แล้วก็น่าจะ add เข้าไปอยู่ใน wish list ได้ มีชุดติดตั้งตอนนี้แล้วก็ทัดเทียมกับแบรนด์นอกสบายๆแล้วครับ โอเค ผมพูดทั้งหมดมาเนี่ยคือยังไม่เห็นผมรู้สึกว้าวกับอะไรใช่ไหม คือมันมีอะไรให้ว้าวอ่ะ มันคืออุปกรณ์กันรอย iPhone อ่ะนะครับ พอใช้ด้วยกันแล้วเนี่ยทุกอย่างมัน complement กันอย่างที่ทุกคนคาดหวังว่ามันควรจะเป็นตัวเคสไม่ดันกระจก ตัวกันรอยกล้องก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับตัวเคสนะครับ เป็นเซตที่อยู่ด้วยกันแล้ว <laughs> ลงตัวแน่นอนดิ มันเป็นของ Hi-Shield ทั้งหมด สาม อันอะตัวเคส clearance เนี่ย ถ้าติดกระจก Hi-Shield ตัวนี้ได้ ผมว่าติดได้แทบทุกตัวในตลาดละยกเว้นตัวที่มันไม่ได้ตั้งใจออกแบบมาจริงๆอะนะครับ ตัวฟิล์มตัวนี้เนี่ย ถ้าใส่เคส Hi-Shield ตัวนี้แล้วไม่ดัน ก็ถ้าไม่ได้ใส่เคสที่มัน rugged จริงๆ มันแบบมันกันกระแทกจริงๆ แบบตัวขอบมากันขอบหน้าเยอะจริงๆอ่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องการดันนะครับผมก็ทุกอย่างเนี่ยเมื่ออยู่ในราคาเดียวๆเนี่ยนะครับ มันก็เรียกว่าค่อนข้างค่อนไปทางพรีเมียมนะทุกตัวเลยนะครับ แต่คือไม่ใช่ว่ามันไม่สมราคานะครับ มันสมราคาแต่ว่าคือมันดีแหละในราคามันนะครับ แต่มันไม่ใช่ deal breaker อะไรว่าจำเป็นจะต้องซื้อเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอมาอยู่เป็น box set แล้วเนี่ย ราคาเริ่มต้น พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ซื้อเถอะถ้าสมมุติ คือถ้าคุณจะซื้ออยู่แล้วอะทั้งกระจกกันรอยกล้องเคส แล้วก็กระจกกันจอเนี่ยนะครับ ซื้อเถอะ พันห้าร้อยเก้าสิบ เริ่มต้น no brainer เลย คุ้มจริงๆนะครับ คือสินค้าราคาสูงก็คุ้มได้ ถ้ามันคุ้มอะเออ เข้าใจ feel ปะคือสินค้าราคาสูงไม่ได้แปลว่าไม่คุ้ม สินค้าราคาสูงถ้าสมเหตุสมผลก็คุ้มค่าราคา สมเหตุสมผลตามราคานะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ทาง Hi-Shield เตือนอีกที มีตัว Wallet ตัวนี้แถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใช้โค้ดส่วนลดของ Rule of TAN เนี่ยนะครับ H I S H R U L E เนี่ยก็ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาทตามช่องทางที่ร่วมรายการนะครับ ก็จะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่า Shopee เนาะ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็วิดีโอนี้ประมาณนี้แหละ ขอบคุณทาง Hi-Shield ที่สนับสนุนวิดีโอนี้ แล้วก็ถ้าทุกคนได้ซื้อตัว Box Set Hi-Shield ไปแล้วเนี่ย คิดยังไงกันบ้าง ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเล่าสู่กันฟังให้กันได้นะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะวันนี้ผมแจ็ครูแทนครับผมลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ